เปิดน้ำมันหรือยัง จับไว้ก่อนนะ จับตรงไหน ดับตรงไหนอะ สวัสดีนะครับวันนี้นะฮะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมกับอ่องกับช่องเอกสายหมุนนะครับ
เป็นสายเบา
เอกไม่ใช่สายเมานะฮะ <laughs> เมานี่เลิกไปแล้วนะฮะ เอามึนดีกว่า <laughs> เอกสายมึน ก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์นะครับกับผมให้ด้วยนะครับกับเอกช่องเอกสายหมุนนะครับวันนี้ มา
เซ็ตฮอ
มาเซตฮอ กับตัว
ไปแล้ว
เขาเรียกว่า แรฟเตอร์ นะครับ แรฟเตอร์ ซึ่งตอนนี้อะไรไม่รู้หาได้ตรงไหนอะไรยังไงก็ติดต่อหาดูกันเอาเองนะฮะ
ยากแล้วไม่มีแล้ว
ถ้าจะบอกว่าไม่มีแล้วก็จะบอกว่ามีน้อยหรือว่าหายากดีกว่าหรือว่าบางคนอาจจะหาได้มีคนรู้จักอะไรยังไงที่เขามีฮอตัวนี้เก็บไว้อยู่เนาะ ก็สามารถที่จะเอามาเป็นอะไรได้ อ่าเดี๋ยวจะลองมา
หลักๆบินได้ก็ไม่ควรทำตกกันละ
เห็นเขาบอกว่า มันจะมีพีทบวกลบที่ เอ่อ ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับวันนี้เดี๋ยวจะมา เดี๋ยวจะมาทำนะครับ ตอนนี้นะครับก็ทำการดูด น้ำมันอยู่นะครับ เพื่อที่จะเอาน้ำมันเข้าไปในระบบฮอลำนี้ย้ำนะฮะว่าเป็นฮอ flybar นะครับ flybar ฮอ flybar เนี่ย เป็นฮอรุ่นเก่านะฮะที่ เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาก็เมื่อก่อนมีคนเล่นอยู่
ตอนนี้
แต่เดี๋ยวนี้มันมันแทบจะไม่มีใครเล่นแล้วล่ะ
โรงงานเขาเลิกผลิตไปแล้วเลิก
อ่า
เขายุบโรงงานไปแล้วเท่าที่รู้นะโรงงานไต้หวันใช่ไหม
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ
ที่รู้ว่ายุบไปแล้วเพราะว่าแต่ก่อนร้านโอเล็กก็ขาย และร้านโอเล็กก็ไม่ได้ขายแล้วเลิกแล้ว
อ๋อนี่เป็นตัว อ่าตัวไจโรแบบว่าเป็น เฉพาะกันหางอย่างเดียวนะฮะ servo กันหางก็จะอยู่ตรงนี้ อยู่ตัวหน้าสุดเลย แล้วก็ ตอนนี้น้ำมันเข้าระบบเรียบร้อยแล้วเนาะ
เตรียมสตาร์เตอร์
อันดับแรกคือเดี๋ยวต้องเสียบแบตเพื่อเอาไฟเข้าระบบก่อนเนาะ เพื่อที่จะดูว่า เอ่อ พีทบวกลบ เดินหน้าถอยหลังอะไรถูกต้องหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
ไม่กล้าบินเพราะเปลี่ยน receive มาคือเอกสายหมุนผมจะเปลี่ยนเป็นสายเมา
พี่ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนลำก่อนนะ
ครับ
เปลี่ยนจากลำเป็นเซิง แล้วกัน หรือว่าจะเอาแดนดิ ไม่ต้องลำแล้วเดี๋ยวนี้
เปิดอันนี้ได้เลย
ขอเสียบแบตแล้วแล้วก็กดเปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมแป๊บนึงผมจำไม่ได้ว่าเสียบไป
นี่ไงแบตเตอรี่นี่ไงเสียบไว้แล้ว
เสียบไปแล้ว
อ่าแบตเตอรี่เสียบไว้แล้วแล้วเราก็เปิดเลย
ก็เปิด
รอเซตตัว
ขึ้นแล้วดักตึกแล้ว สติ๊ก
ทีนี้ดูในเรื่องของการดู pitch เนี่ยก็คือเราเล็งใบบาร์ตรงนี้ให้มันขนาน ใช่ไหมล่ะให้มันขนานมากที่สุดแล้วเราก็เล็งที่ base อันนี้เป็น pitch ลบพี่ลงเร่งขึ้นนี่ เร่งขึ้นปุ๊บอ่าเป็น pitch บวกโอเค
ยึดที่กลาง
stick ตรงกลางก็คือเป็น pitch ศูนย์ก็เล็งเอาประมาณนี้นะฮะเนี่ยก็จะได้แต่ว่าเราต้องรักษาแนวลวด paddle นะให้มันให้มันขนานกันลองเดินหน้านี่ฮะ
เดิน
ผิดครับอันนี้ถอยหลังแล้ว
เดินหลังใช่ไหม
ครับพี่ไป reverse ที่ช่องอ่าช่องสอง reverse ที่ช่องสอง
โอ้ reverse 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 ห้องสองนี้ป่ะ
ใช่ช่องสอง อ่าจาก norm เป็น rev กดหมุนหมุนนี่หมุน หมุน ผมพยายามจะให้พี่ทำเองนะแล้วกดตรงกลาง อ่าตอนนี้ลองเดินหน้า ถูกต้องถอยหลัง
หลัง
อ่าโอเคอ่า
aileron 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 ซ้าย
aileron aileron อ่าผิดผิดไปที่ช่องหนึ่งครับ aileron ก็ผิดทางครับ
ช่องหนึ่ง
อ่าช่องหนึ่ง อ่า อ่าโอเค
aileron ซ้าย
ซ้ายขวา
ขวา
เดินหน้า
เดินหน้า
ถอยหลัง
ถอยหลัง
ยก pitch
ยกพีท
ลงลงขึ้นขึ้นลงลงโอเคอ่าผ่าน
rudder
ทีนี้ rudder อ่าโยกโยก rudder ไปทางขวา โยก rudder ไปขวาผิดครับ
reverse
อ่าต้องไป reverse ที่ช่องสี่ reverse ที่ช่องสี่
ไม่ยอม
เล็บยาวไปนะเราแล้วตีตีนิ้วเลย
เล่นกีตาร์อยู่
อ๋อเล่นกีตาร์แล้วปล่อยเล็บอีก
ต้องเกาไง
อ๋อเกาเอาคัน
เกากีตาร์
เกากีตาร์กีตาร์คัน อ่าโยกไปทาง ขวา
ขวา
อ่าขวา
ถูกไหม
ถูกซ้ายอ่าโอเค
เนี่ยสิ่งที่ต้องการ
อ่า ตอนนี้ก็เดี๋ยวลองปิดเปิดใหม่เนาะ ปิดเปิดใหม่ ให้มันเซตตัวใหม่อ่าปิดวิทยุครับ อ่าเปิดวิทยุใหม่
ปรับตำแหน่งลง
อ่า ปึ๊บ
หางเด้ง
เดี๋ยวรอเซตตัวกันนะ
อ่าเด้งแล้ว
รู้สึกว่า swap plate มันจะเอียงนะพี่ลอง ยกขึ้นนี่ อ่า
อ่า
สังเกตได้ว่ามันจะเอียงไปทางซ้าย
ชักเอียงไปข้างหน้าด้วย
อ่าพี่พี่ trim มาทางขวา
ทิม
ถ้าเป็น flybar เรา trim ได้เลย trim
เดี๋ยวทิมตัวไหน
ตัวนี้ตัวนี้ อ่า หาให้มันให้มันขนาดที่เท่าที่สุดเท่าที่เราจะทำได้มาอีกพอพอพอเกินละกลับไปทางซ้ายนิดนึง อ่าโอเค พอละตอนนี้ trim ถอยหลังนิดนึง อีกอีกอีก อ่าพอโอเคอ่าขึ้นลงสิ ปึ๊บเห็นไหมเสมอกันละ พร้อมที่จะบินหรือยัง
อ่ะพร้อมแล้ว
อ่าก็คือคือสรุปแล้วช่องหนึ่งช่องสองช่องสี่ผิดหมดเลย มีช่องหกที่ที่ถูกอยู่ช่องเดียวอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราลองไปสตาร์ทเครื่องแล้วเราก็ลองบินกันดีกว่า
เหตุผลที่ต้องมาเซตใหม่เพราะว่าผมเปลี่ยนตัว receive
อ๋อเปลี่ยน receive
จาก FlySky
อืม
ที่เขาใส่ไว้แล้วทีนี้พอเสียบตรงนี้ปั๊บเนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามัน
ครับผม
reverse หรือเปล่า ก็เลยกลัวไม่กล้าขึ้น
อ๋อ ก็เลยกลัวไม่กล้าขึ้นอ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราเอาไปวางที่พื้นแล้วก็เดี๋ยวสตาร์ทรับประกันว่าบินขึ้นอย่างแน่นอน ครับ
แน่นอนแน่นอน
ผมเอาขาผมเป็นประกัน
โกปัก
<laughs> โกปัก
โกปัก จับรุดอีก
ใบหางใส่ถูกโอเค โอเคหมุน rotor rotor main main อ่า main rotor หมุนแบบนี้นะครับใบหางก็จะหมุนกลับหลังแบบนี้อันนี้คือถูกต้องนะครับ พูดถึงตอนเนี้ยฮอน้ำมันเนี่ย ค่อนข้างที่จะราคาถูกนะครับถ้าใครที่แบบอยากจะอนุรักษ์นะ หาคนที่เขาขายเป็นมือสองเนี่ยแล้วเราก็ซื้อเก็บไว้เอาไว้บินเล่นยามที่เรา เอ่อ เงาเงาหรือว่าอ้างว้างหรือว่า อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะเราก็บินเล่นเพลินๆได้ นะครับเราไม่จำเป็นจะต้องมาใส่เป็น เอช ดี เอฟ ซี ก็ได้นะครับเราเล่นแบบเป็น flybar อย่างเงี้ยแหละ นะครับยังไงก็อย่างนั้นแต่อย่าให้ตกนะ พยายามอย่าให้ตกถ้าตกปุ๊บอะไรก็ค่อนข้างที่จะ
ยาก
ค่อนข้างจะหายากแต่แต่แต่ผมไม่ไม่สามารถจะบอกได้ว่าหาไม่ได้เลยนะ คือพูดคำว่าหายากดีกว่า เพราะว่าฮอตัวนี้ก็ตั้ง ยี่สิบกว่าปีแล้วล่ะ
ต้องใส่ต้องเอามือจับตรงนี้แหละจับ
พอให้ผมจับให้ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวผมช่วย
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์สตาร์ทก็ได้เดี๋ยวผม
อ่าเดี๋ยวผมสตาร์ท
ผมเก็บกบปลั๊ก
เดี๋ยวผมเอาวิดีโอมานี่กัน
เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะกบปลั๊กมัน
ครับ
ไม่ยอมขาไว้
คือถ้าเล่นฮอน้ำมันจะต้องจะต้องมีคน เปิดน้ำมันหรือยัง จับไว้ก่อนนะ จับตรงไหน ดับตรงไหนอะ ดับยังไงผมดับไม่เป็นอะมันต้องกดตรงไหนอะ
ตัวนู้นแหละ
ตัวเนี้ยเหรอ
แสดงว่าคันเร่ง reverse อยู่จ้ะ
คันเร่ง reverse อยู่ ช่องสาม เหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้นะครับก็ตกใจมากๆเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าผมเอาสติ๊กคันเร่งขึ้นนะฮะมันก็จะเครื่องมันก็จะเบาลงนะฮะแต่ด้วยความที่ว่า ใจอ่ะใจตอนนั้นก็คืออยากจะ อยากจะดับเครื่องแต่ไม่รู้ว่าสวิตช์ตัวไหนมันดับนะฮะเพราะว่าไม่ได้ ไม่ได้เตรียมกันตั้งแต่ทีแรกว่าเออช่องสามเนี่ย คือมัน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 ต้องมันกลับข้างอยู่ถ้าเกิดว่าผมไป reverse ที่ช่องสามเนี่ยมันก็จะโอเคอันนี้ถือว่าผิดพลาดจริงๆนะครับก็คลัตช์ไหม้นะครับเมื่อกี้นะครับคลัตช์ไหม้ไปเลย แล้วก็เดี๋ยวจะต้อง เอาไปซ่อมคลัตช์เนาะเนาะพี่เนาะ
เป็นฝาฝา
อ่าเปลี่ยนฝาคลัตช์นะครับเพราะว่าคลัตช์มันมีการแตกแล้วก็หลุดออกมานะครับก็ถือว่า ตรงนี้ไม่รู้นะครับว่าช่องสามมันมีการกลับข้างกันอยู่ นะครับจริงๆแล้วถ้าผมดันสติ๊กขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะ มันก็จะเอ่อ
เครื่อง ลง
มันก็จะเครื่องก็จะเบาลงนะครับ นะครับ ก็ถือว่า
เป็นความรู้ใหม่
เป็นความรู้ใหม่
เพราะมันเกิดจากความผิดพลาดนี่แหละเราเราเราไม่เราไม่มีใครรู้มาก่อนหรอกแต่ว่า
อืม ใช่
ยังดีนะที่เรายังกำเบรกไว้ทันแล้วก็กดหัวมันไว้
ใช่
แล้วตอนดับเนี่ยผมก็ได้ดึงสายน้ำมันออก
ใช่พี่เขานี่กำกำเบสแน่นเลยนะกับตัว starter ใช่ไหม
ใช่ใช่
ส่วนผมผมก็จับเบสแล้วก็จับตรงหางนะครับแต่นี้ด้วยความที่มันฮอมันก็เครื่องมันก็เร่งแอดอย่างเงี้ยมันก็ไม่หมุนนะ เอ่อคลัตช์ก็เลยไหม้นะครับ
ตอนแรกผมก็จะดับยังไงวะเนี่ยนึกไม่ออกมันสักอึ้งไปสักครู่เนี่ย
ใช่ใช่
ต้องสองไปใช่ไหมสุดท้ายผมนี่ดึงสายน้ำมันก็แล้วปุ๊บเสียงดังปุ๊บ
เออมันก็ดับที่ตรงตรงที่ดึงสาย ก็ก็ถือว่าปลอดภัย ก็เสียแค่คลัตช์เดี๋ยวนี้ก็จะไม่เป็นบทเรียนเลยก็คือต่อจากนี้ไปเนี่ยก็คือว่า ช่องสามเนี่ย นะครับช่องสามเนี่ยควรจะต้องตรวจทานให้ดีๆเลย
ใช่
เอ่อต้องตรวจทานให้ดีว่าถูกทางหรือเปล่า
เคสแบบนี้เราไม่ควรใส่เบรกด้วยถ้าสตาร์ทแล้วบินออกใช่ไหม
เออใช่ใช่ไม่เราไม่ควรใส่เบส
ไม่ควรใส่เบรก
แล้วก็ไม่ควรใส่ใบหางด้วย
ใช่
อืม นะครับ
เพราะถ้าทุกอย่างถูกต้องแล้วบินได้แล้วค่อยใส่ดีกว่าเนาะ
ใช่ใช่
อันนี้ก็เป็นบทเรียนอย่างหนึ่ง
ใช่ให้มันปั่นกับพื้นอยู่อย่างนั้นนะแล้วเราก็ค่อยแก้ปัญหาเอา
ใช่
อ่าอันนี้ถือว่าเป็นความผิดพลาดนะครับผมยอมรับว่าเอออันนี้ผมผิดพลาดตรงที่ว่าผมไม่ได้ reverse ที่ช่องสามแล้วก็ไม่ได้ตรวจทานแล้วก็ไม่ได้ถอดเบสด้วยนะครับ
ที่จริงเราดูขยับสติ๊กหมดแล้วยกขึ้นยกลงซ้ายขวา aileron เราดูสติ๊กเช็คหมดแล้วแต่ว่า
ใช่ ใช่ครับ
ไอ้ช่องสามนี่เราดูไม่ออกหรอกว่า
ใช่ดูไม่ออกจริง
ดูไม่ออกหรอก
ดูไม่
เพราะว่าช่องสามเนี่ยมันแยกต่างหากตัวตัว servo มันแยกต่างหากมันไม่เกี่ยวกับตัวยกนะ
ใช่
มันมันที่คันเร่งโดยเฉพาะ
คือคือปกติถ้าเสียบ speed ถ้าเป็นอ่าขวาปกติถ้าเสียบ speed อะ เราก็จะรู้ได้ ถ้าเกิดมันเล่นมันก็จะแอดอยู่อย่างนั้นใช่ไหมล่ะมอเตอร์ก็จะหมุนปี๊ดอยู่อย่างนั้นน่ะอ่าแต่นี้ถ้าเป็นน้ำมันปุ๊บเนี่ยเราเราเราดูยาก
ยาก
นะครับว่าช่องสามมันกลับทางหรือเปล่าอ่าโอเคสำหรับในคลิปวันนี้ก็ถือว่ามาแบ่งแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับถ้าใครเล่นฮอน้ำมันนะครับก็ช่องสามควรจะตรวจสอบเช็คดูให้ดีหรือว่าถอดเบสก่อน นะครับ โอเคก็วันนี้ ลาไปก่อนนะครับยังไงก็ติดตามรับชมในคลิปหน้าว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ